โอ้โหนี่ครับทุกคนอยากเห็นแล้วครับ
ครับผม
ครับ ต่อไปก็จะเป็น จะเป็นการเป็นแฟชั่นโชว์ครับเป็นการนำเสนอผ้าไทยพื้นถิ่น
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งวันนี้มีทั้งสิ้นนะครับ
ครับ
ยี่สิบชุดด้วยกัน
ยี่สิบชุดนะครับนะ
นะฮะโดยตัวแทน ของคณะและก็หน่วยงานนะครับ
ครับผม ครับถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ทางข้างหลังเวทีพร้อมไหมครับ
น่าจะพร้อมนะครับทีนี้จันปองครับ
อ่า ใช่ครับ ครับผม
เพื่อให้ได้เห็นกันอย่างชัดเจนเนาะ
ครับ
ผู้ที่เดินแบบเนี่ยขออนุญาตให้ถอดแมส
ได้ครับครับผม
เนาะ จะได้เห็นความสวยสดงดงามทั้งหมดเลยนะฮะทั้งทั้งความสวยงามความหล่อของคนเดินเดินแบบนะฮะรวมถึง
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ผ้าไทยด้วยเนาะ
ใช่ครับทั้งหมดยี่สิบชุดนะครับแต่ก็
ยี่สิบชุดครับ
ครับเราจะรักษาระยะห่างไว้อยู่แล้วนะครับในส่วนนี้ครับ
ใช่ครับผม ถ้าพร้อมท่าน ขอเสียงปรบมือให้กับ ตัวแทนจากหน่วยงานทุกท่านด้วยครับ นี่ อ่ะเราจะ ปล่อยทีละหนึ่งเนาะ
ครับปล่อยทีละหนึ่งครับ
อ่ะเราจะเริ่มจาก หน่วยงานแรกเลยนะครับลำดับที่หนึ่งเลยนะครับ อ่ะลำดับที่หนึ่งนะครับ เป็นตัวแทนจากคณะศึกษาศาสตร์นะครับจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมนะครับ
อ๋อ
คนที่หนึ่งนะครับ เด็กชายชัชพรบุญนาถเสรีนะหรือว่าน้องหมอกนะครับ
น้องหมอกใช่ไหมครับน้องหมอกเดินช้าๆลูกเดินช้าๆครับ
ใช่ครับ ค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน
ครับโอ้โห
อันนี้มา ไหว้ท่านประธานโอ้นี่สวยงามครับ
เป็นตัวแทนจากโรงเรียนสาธิตใช่ไหมครับ
เรียนสาธิตใช่ครับผม
ลำดับถัดไปไหมครับท่านอาจารย์แบงค์ครับ
ลำดับที่สองครับจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมเช่นเดียวกันนะครับ เด็กหญิง พริมานันทโชติหรือว่าน้องพรีมโรสนะครับ
น้องเดินช้าๆลูกเดินช้าๆค่ะ สวยมากค่ะน้องอาจจะยังเขินเวทีอยู่นะครับ
ใช่ครับ ลำดับที่สามนะครับ จากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมเช่นเดียวกันนะครับ
ครับผม
เด็กชายกีรติพัชรวโรดมนะครับหรือว่าน้องตังทร
อ๋อน้องตังทอนนะครับงามม นี่เลยนะครับชุดนี้ นะครับ มีชื่อชุดไหมครับท่านอาจารย์พัฒนาครับ
มีชื่อชุดเป็นการแต่งกายของคนชาวภาคเหนือนะครับที่เป็นชาวบ้านทั่วไปนะครับ
ครับสวยสดงดงามทีเดียวนะครับ
นุ่งกางเกงขายาวนะครับทำจากผ้าฝ้ายนะครับ
ครับ ใช่ครับลำดับถัดไปครับ
ลำดับที่สี่นะครับจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
เด็กหญิงพริมสิรินอุดมลาภนะครับหรือว่าน้องนาตา
น้องนาตานะครับโอ้นะครับสวยงามทีเดียวนะครับโอ้ได้รับเสียงปรบมือจากท่านผู้ชมนะครับ
นะครับเป็นชุดไทยภาคเหนือเช่นเดียวกันนะครับเป็นชุดประยุกต์ใส่ในการทำงานทั่วไป
ครับ อ๋อชุดประยุกต์ทางภาคเหนือนะครับท่านอาจารย์ครับ
นะครับ ไปดูต่อเลยนะครับลำดับที่ห้าครับ
ครับผม ครับ
ลำดับที่ห้าเป็นตัวแทนจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์
ครับมาในชื่อชุดอะไรครับ
นะครับ มาในชื่อชุดแพรวาราชินีแห่งไหมกาฬสินธุ์นะครับ
อ๋อนะครับ
นายวิวัฒนพงษ์ทองน้อย
ครับ
อันนี้เป็นชุดแพรวาราชินีแห่งไหมกาฬสินธุ์ครับ
ครับ
โดยคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์สวยงามนะครับ
สวยงามครับเป็นชุดของชาวภูไทยเนาะนะครับภูไทยกาฬสินธุ์
นี่ นี่แสดงว่าเคยเดินแบบนะครับนี่
นะครับ ครับ
อาชุดคนที่หกนะครับ
ครับ
เป็นตัวแทนจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
นางสาววิภาวีพุ่มภักดี
ครับ
นางสาว วิภาวีพุ่มภักดีครับมาในชุด
ครับ
แพรวาราชินีแห่งไหมนะครับ
ครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ อ่ะต่อไปนะครับต่อไปเป็นลำดับที่เจ็ดนะครับ
ครับ
เป็นตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์นะครับ มาในชุดผ้าหม้อห้อมนะครับตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับ
อ่านี่ก็ทางภาคเหนือเหมือนกัน
อาจารย์ใช่ครับทางภาคเหนือครับอาจารย์สายชนทองคำนะครับหรือว่าอาจารย์ผล
ครับ ครับ มาคู่เลยนะครับ
อามาคู่เลยครับมาพร้อมกับอาจารย์แพรววิจิตรวิจิตรโรไทยนะครับ
ครับผม ครับ
เนี่ยเป็นชุดผ้าหม้อห้อมนะครับตำบลทุ่งโฮ้งอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
ครับ อ่า
สวยงามครับ
สวยงามครับสวยงาม
สวยงามนี่ก็ถือว่าเป็นศิลปะเนาะ
ครับใช่ครับ
ประจำถิ่น
นะครับแต่ละภาคนี้จะมีความสวยสดงดงามแล้วก็เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับท่านอาจารย์ปฐนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ อ่ะไปดูต่อครับไปดูต่อนะครับลำดับที่เก้าครับ
ครับ ครับ
เป็นตัวแทนจากคณะวิทยาการการจัดการนะครับ มา ในชุดเสื้อจุ่มหม้อ อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะครับ
อยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชยุทธวนานะครับหรือว่าอาจารย์ยุทธนะครับ
ครับ
โอ้นี่เสียงดังกันเลย
เป็นผ้าอะไรนะครับท่านอาจารย์พัฒนะครับ
เป็นเสื้อจุ่มหม้อครับ เสื้อจุ่มหม้ออำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทลำดับที่สิบครับเป็นตัวแทนของคณะวิทยาการการจัดการเช่นเดียวกันนะครับ
ครับ ครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรโอปอนะครับกลับสกุลนะครับหรือว่าอาจารย์ปอนะครับ
ครับสวยงามทีเดียวครับ
นี่อาจารย์บอม
เป็นผ้าอะไรครับท่านอาจารย์แฟรงค์ครับ
อันนี้เป็นผ้าไหมมัดหมี่
ครับ
ลายช่อใบมะขาม
ครับ
ปลายเป็นลายตะขอประยุกต์ ตีนจกเป็นผ้าทอลายโบราณอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท
ครับ
เดิมทีเนี่ย
ครับ
ติดต่อเป็นพิธีกร
ครับ
แล้วปรากฏว่าโอ้โหไม่ว่างครับเพราะต้องเดินแบบ
ครับ ต้องเดินแบบนะครับเดี๋ยวเดินแบบเสร็จให้มาเป็นพิธีกรต่อนะครับ
ครับ ต่อไปเป็นท่านที่ สิบเอ็ดนะครับเป็นตัวแทนจากคณะเกษตรและชีวภาพนะครับ
ครับ
นางสาวเปมิกาพิพัชระพิพัฒพร
ครับ
หรือว่าน้องมะเหมี่ยวครับ
ครับ ชื่อชื่อชุดมีไหมครับ
นี่เป็นผ้าไหมทอประยุกต์นะครับ
อ่า
เป็นผ้าไหมสีพื้นทอเต็มตัว
ครับ
ผสานกับผ้าไหมแก้วตกแต่งในแบบฉบับสไตล์สมัยใหม่สวมใส่สบายๆนี่สวยงาม
ครับ สวยงามทีเดียวใส่ทำงานได้สบายเลยนะครับชุดแบบนี้ครับผม
ใช่ครับ โอ้สวยงามนะครับอ่าลำดับต่อไปนะครับโอ้อันนี้ก็น่าจะอลังการเหมือนกันนะครับเป็นตัวแทนจาก
ครับ
จากวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกนะครับ
อ่าครับ
อาจารย์พัฒนพงษ์จินดามงคลครับ
ครับมาเต็มรูปแบบเลยนะครับพร้อมกระเป๋าด้วยนะครับอ่า
นี่อาจารย์เกรียงนะครับอาจารย์เกรียงนะครับมาในชุดผ้าพื้นเมืองลาวเวียงอำเภอเนินขามนะครับจังหวัดชัยนาท
ครับ
เสื้อจุ่มหม้อนะครับผ้าสิ้นลายจี้เพชรตีนจกลายดอกแก้ว
ครับ
สบายลายดอกแก้วกระเป๋าผ้าทอรวมกับหนังแท้เสื้ออ่านั่นไง เชียงใหม่ครับจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยลายลูกแก้วโซ่ฮะ
ครับ โอ้โหนะครับ
ลายลูกแก้วโซ่นี่มาเต็มเลยนะครับวันนี้
ใช่ครับ
มาครบชุดเลยนะครับชุดประดับ ลำดับต่อไปครับลำดับที่สิบสามเป็นตัวแทนจากศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมชัยนาทครับ อาจารย์ดรอัมพรจินดารัตน์ ว่าอาจารย์ไอ นี่จากชัยนาทครับ
ครับ โอ้โหนะครับกองเชียร์นะครับจากชัยนาทนะครับ
โอ้ จากชัยนาทนะครับ
ครับ
มาในชุดภูษาสง่าศิลป์
ครับ
นะภูษาสง่าศิลป์ถิ่นชัยนาทตกแต่งด้วยผ้าทอโบราณนะฮะ
ครับสวยสด
ลายขอ ปีบบางและผ้าคลุมไหลใส อะไรช่อใบมะขามอัตลักษณ์ของชัยนาท นี่ชัยนาท
สวยงามครับ
โอ้สวยงามนะครับท่านต่อไปนะครับเป็นตัวแทนจากสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียน โอ้ดิ
ผมเชื่อว่าเสียงกรี๊ดนะครับต้องมาดังแน่นะครับท่านนี้นะครับ
ครับ คุณธนันคุณธนันพันพึ่งครับ
ครับ
โอ้โห เสียงกรี๊ดดังสนั่นเลยนะครับ
ครับ
เป็นผ้าทอ แพรวานะครับ
ครับ
ประยุกต์นะครับแพรวาเป็นผ้า
โอ้โหนะครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์เช่นเดียวกันนะครับ
มีดอกไม้มาพร้อมเลยนะครับ
อันนี้ก็เป็นการแต่งกายของ ของผู้ไทยนะฮะอีกแบบหนึ่งครับ
ครับ ของชาวไทยนะครับ
ของผู้ไทยแบบ โอ้นี่มาสวยเลยนะครับ
ครับสวยสดงดงามเลยนะครับโอ้โหเดินแบบมืออาชีพด้วยนะครับ
โอ้ ใช่มืออาชีพนะครับ
ครับ
อ่ะต่อไปเลยนะครับ
ครับ
เป็นตัวแทนจากสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
ครับ
นางสาวสุพิศราพิทักษ์เทพสมบัติครับ
มาแล้วนะครับสีแดงแบบออกเลือดหมูหน่อยเลือดนกเลือดหมูนะครับโอ้โห
โอ้นี่มาแล้วครับสีแดง มาในชุดลาตรีผ้าไทยประยุกต์นะครับ
ครับ
ตกแต่งด้วยผ้ามัดหมี่ลายตะขอเจ้าฟ้าและลายตะขอประยุกต์ภาคกลาง
ครับ
อันนี้สวยเลยนะครับสีแดงแรงนิดด้วยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ อันนี้ถ้าต้องใส่ถ้าจะต้องเดินบนเวทีนะครับ ใส่มาทำงานผมว่าน่าจะนะครับลากลึก
น่าน่าจะใช้เวลาในการแต่ง
ใช่ครับ
แต่สวยครับสวยงามครับ
แต่สวยครับสวยงามมากนะครับ
สวยงามการบดีนะครับ
ครับผม
จากที่การบดีนะครับ นางสาวกุลพัฒน์ ภูลเกษมนะครับ
ครับ
น้องฝ้ายนะครับ
น้องฝ้ายนะครับ มาในนะครับผมนะครับกองเชียร์ส่งเสียงมาแล้วนะครับ
อ่าเป็นผ้าอะไรครับ
ครับ
น้องเจนครับ
เป็นชุดผ้าทอนะคะ จากชุมชนบ้านศรีดอนชัยนะคะอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผ้าผืนเดียวในโลกก็ว่าได้นะคะ เพราะเป็นการสั่งทำพิเศษจากชุมชนบ้านศรีดอนชัยค่ะ ทอด้วยความประณีตและสวยงาม ผ้าทอคือคือหนึ่งในเอกลักษณ์ของชาติ คือผ้าทอของชาวไทยค่ะ
โอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ
ใช่ครับ จากเชียงรายนะครับ จากเชียงราย
เอาลำดับต่อไปนะครับ
ครับ
สาววาสนาเดชะ เดชะดีนะครับหรือว่าน้องขวัญครับ
ครับ
ค่ะนะคะเป็นผ้าทอจากบ้านโกกนะคะอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะคะผ้าถุงจากบ้านเกตอำเภอปัวจังหวัดน่านเช่นกันค่ะ
โอ้
ครับ
สวยมากเลยครับ
ที่ทอด้วยเส้นด้ายที่ย้อมมาจากสีของธรรมชาติ
โอ้โหครับโอ้โหลีลาก็ไม่ธรรมดานะครับ
เป็นลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยลื้อนั่นเองค่ะ
ครับ น่านนี้ก็มีที่เที่ยวหลากหลายนะครับโดยเฉพาะอำเภอปันนะครับ
ครับผม อ่าต่อคนต่อไปนะครับ
ผ้าก็สวยงามครับผม
คนต่อไปนะครับ นางสาวจารุวรินทร์ ภาคีสุนทรศิรินะครับหรือว่า แม่เลี้ยงพะเยานะฮะ
ครับผม
แม่น้อยนะครับแม่น้อย
เป็นชุดผ้าทอจากจังหวัดเชียงรายนะคะเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยลื้อค่ะ
ยิ้มหวานด้วยนะครับไหว้สวยด้วยนะครับ
ที่เรียกว่า ค่ะซิมตานะคะ
ครับ
เป็นเป็นมีลวดลายสีสันสดใสนะคะบ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ ของชาวไทยลื้อค่ะ
โอ้โห
สวยงามมากเลยทีเดียว
สวยงามมาก
ตอนนี้ก็ผ่านไปหลายภาคเราจะเห็นว่าแต่ละภาคนะครับก็จะมีเอกลักษณ์นะครับที่เตะตาแตกต่างกันออกไปนะครับแต่ดูรวมๆแล้วนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับท่านอาจารย์วัฒนะครับ
วันนี้ ใช่ ยังไม่หมดนะครับ
ครับ
นี่ยังมีของจากจังหวัดของจันบอมด้วยนะ
เอาเหรอครับ
ลำดับต่อไปนี่ครับเป็นตัวแทนจากสำนักงานหมวดวิชาการศึกษาทั่วไป
ครับ
ต้องขอบคุณน้องเจด้วยนะครับ
ครับผมน้องเก่ง
เป็นตัวแทนจากสำนักงานหมวดวิชาการศึกษาทั่วไปนะครับ นางสาวศิลาวันจันพิรมนะครับ
ครับ
นี่เป็นผ้ามาในชุดผ้าไหมมัดหมี่สุรินทร์ครับ
โอ้โหนะครับ
สุรินทร์เนี่ยช่วงเข้าพรรษาเนี่ยไม่ไม่ดื่มสุรานะครับ
ครับไม่ดื่มครับเพราะอาบอย่างเดียว
เนี่ย แล้วผ้าสวยครับผ้าสวย
ครับ
คนก็สวย
มัดหมี่ ใช่ครับ
ยิ้มหวานนะครับ อ่า อ่ะ ยังเหลืออีกหนึ่งชุดครับ
ครับ
สุดท้ายเลยนี่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ
จากที่ไหนครับ
เป็นตัวแทน เป็นตัวแทนจากสำนักศิลปะและวัฒนธรรมครับ จากศิลปะและวัฒนธรรมนะครับ
เอ๊ะผมผมว่าตัดชุดนี้ก็ได้นะครับผมว่าไม่ไม่จำเป็นต้องเอาขึ้นก็ได้นะครับ
อ๋อ ผมตั้งใจมากครับไม่ได้ครับ
ตั้งใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตั้งใจมากเลยทั้งชุดทั้งแต่งหน้านะครับ
ครับ ครับ
วันนี้มาเต็มมากเลยนะครับ
ครับ
ผมว่าเชิญได้หรือไม่
ได้ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวท่านจะรอนานนะครับ
เนาะ อ้าว ครับ ครับชุดสุดท้ายนะครับ ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐวัฒน์สายเสนาครับ
โอ้โหนะครับ
โอ้
ท่านผู้อำนวยการของเรานะครับ ท่านมาในชื่อชุดอะไรครับ
นี่เป็น เป็นนายแบบตัวแทนของมหาลัยนะครับ
ครับ
ไปเดินแบบล่าสุดที่จังหวัดพิษณุโลกครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห เสียงฮือฮานะครับนี่
โอ้โหนี่ครับนี่นาฬิกาปาร์ตี้ด้วยนะครับ
โอ้โห เห็นไหมลีลาไม่ธรรมดาฮะ
ครับ ครับ
อันนี้มาในมาในผ้าไหมบุรีรัมย์ครับ
ครับโอ้โหจากบุรีรัมย์ของเรานะครับใกล้ๆกับทางฝั่งสุรินทร์นะครับอ่านะครับสวยสดงดงามเลยนะครับ
โอ้โห ครับก็ขอบคุณทุกท่านมากเสียงปรบมือขอบคุณทุกท่านนะครับ
อ่า
ขอบคุณครับโอ้โหวันนี้ได้มาร่วมในเดินแบบนะครับถือว่าเป็นแฟชั่นโชว์
ครับ
ยังลงไม่ได้ฮะถ่ายรูปไว้นิดนึงอ่ะ
ได้ครับ
ทางงานได้เลยครับ
เดี๋ยวในช่วงท้ายนะครับ
ขยับมาข้างหน้านิดนึงครับ
ครับให้ให้เดินให้เดินมาข้างหน้านะครับแล้วก็วนลงด้านนู้นอีกรอบหนึ่งนะครับ
อ่าขยับ ใช่ใช่ครับเดินอีกรอบหนึ่งครับเดินมาข้างหน้าแล้วก็เดินลงนะครับ
ครับ ครับน้องหมอกลูกน้องหมอกน้องหมอกเดินมาด้านหน้าลูก
อ่าน้องหมอกมา
น้องหมอกครับน้องหมอกเดินมาด้านหน้า
อ่าอย่าอย่าเพิ่งชื่นชมครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป
อ่าเดินเดินมาให้แขกผู้มีเกียรตินะครับได้ชมอีกรอบหนึ่งครับ
เดี๋ยว อ่าเดินอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดินลงนะครับลูกอ่าเดินอีกรอบหนึ่ง
ครับ อ่าเดินครับ
อ่าแล้วก็ยิ้ม
อ่าคนสวยตามมาเลยลูก
อ่ายิ้มแล้วก็วนขวาออกนะครับวนขวาแล้วก็เดินลงเดินลง
อ่าครับ ครับท่าน
อ่า
จันอัดพาน้องลงด้วยครับ
น้องพิมโรสนะฮะ
เป็นความน่ารักนะครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นน้องตันทรนะครับ
ครับผม
น้องตันทรนี่โอ้นี่อนาคตเนี่ย
ครับ
ดาราแน่เลยครับ
ใช่ครับ
เออแล้วก็เป็นน้องนาตา
ครับ
น้องนาตานี่ยิ้มหวานเลยนะฮะนี่อ่าสวยงามนะครับที่เป็นครั้งแรกนะเนี่ย
ยิ้มหวานนะครับ ครับยังเป็นเด็กหญิงอยู่นะครับอ่าครับ
โอ้ อ่าท่าน ต่อไปนะครับ
ครับ
ก็เป็นอ่าคุณวิวัฒนพงษ์ทองน้อยนะครับอันนี้เป็นแล้วก็วิภาวีพุ่มภักดีฮะ
ครับ ครับ
ตัวแทนจากคณะวิทยาศาสตร์นะครับอาจารย์ฝนกับอาจารย์แพรว
ครับผม
เนี่ยยิ้มหวานทั้งคู่เลยนะฮะ
ครับครับตัวแทนจากวิทยาการนะครับการจัดการนะครับ
อาจารย์ชยุทธกับอาจารย์โอปอครับ
ครับท่านดรทั้งคู่ครับ
อันนี้อันนี้ หล่อแล้วก็สวยครับอันนี้ของจริงเลยครับ
ใช่ครับ ครับ
อ่าหล่อแล้วก็สวยนะครับ
ครับจากคณะเกษตรนะครับและชีวภาพ
คณะเกษตรนะครับ
ครับผม
น้องมะเมียวนะครับน้องมะเมียววิการวิทยาลัยการแพทย์ทางเลือกนะครับ
ครับ นะครับ ทางเลือกนะครับ
อาจารย์เกลียงนะครับอาจารย์เกลียงนี่ครับนี่จัดเต็มมากเลย
ใช่ครับอันนี้ก็จากชัยนาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้อาจารย์ดรอัมพรนะจินดารัตน์อาจารย์ไอ
ครับ ครับจากไอ
เสียงปรบมือให้ด้วยนะครับแต่ละท่านเลยนี่หุ่นดีนะฮะแล้วก็ยิ้มสวยนะครับ
ครับต่อไปก็ครับคนสวยของเรานะครับ
อ่าต่อไปเป็น
มาคู่เลย
นี่มาคู่เลยนะฮะมาคู่เลยฮะโอ้โหสวยงามทั้งคู่
ครับ
ต่อเลยครับ อันนี้มาเป็นชุดนะครับจากสำนักงานอธิการบดีนะครับ
อ่าสามครับ ครับผม
เป็นชุดไทยลื้อนะฮะชุดไทยลื้อมีเชียงรายและก็น่านนะครับ
ครับ ครับ
โอ้สวยงามนะครับ
ครับ ใบผ้า
ต่อไป ต่อไปเลยนะครับ จี วี นะครับ
ครับ
หมวดวิชาการศึกษาทั่วไปโอมาคู่เลยนะครับ
ครับ
ไม่ยอมมาเดี่ยวนะสำนักศิลปะ
ครับ
อยากมีคู่เหมือนกันนะครับ อยากมีคู่ โอ้โห มีเดี๋ยวนี้แพรวๆนะ มีล้วงกระเป๋าด้วยนะฮะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับโอ้โหออกงานบ่อยนะครับเก็บเก็บประสบการณ์มาเยอะครับในงานเดินแบบนะครับ
เออไม่ธรรมดา ครับ